ยกที่สี่ครับลูกครับ ใส่กันตั้งแต่ยกหนึ่งครับ ขอบคุณครับทีมงานผู้ประสานคู่มวย ทีมงานหมวดชิดทีมงานตอนติ๊กทีมงานสารวัตรทรายผู้ประสานคู่มวย นะครับแม่มันต้องเป็นตาเหี่ยว ดูคู่ที่จะชกกันมีความใกล้เคียงกันนะครับแต่ดูแล้วดูมีอรรถรส นะครับ ไม่ห่างชั้นไม่ ต่างชั้นกันมากเกินไปนะครับ คู่นี้ก็ใกล้เคียงครับออกอาวุธกันเนี่ยดูกัน เดินเข้าใส่ครับทางฝั่งน้ำเงินนี่ ยอดกองทุนยอดทองพูนนะครับทีมงานจาก จอมพระนะครับ ทราบข่าวว่ามาทั้ง สี่สิบเจ็ดค่ายมวยเกือบทั่วจังหวัดแม่ออกแข้งครับสวย เอาลูกครับทำให้พี่น้องได้ชมดิ นะครับ นักประกบเอาขอบคุณครับที่ประสานคู่มวยนะครับแม่มันต้องอย่างนี้ครับ เป็นผู้ประสานต้องตาเหี่ยวมองเห็นนักมวยที่มีความใกล้เคียงกันและชกแล้วก็ พี่น้องเราชมเราเชียร์กันมีความสุขนะครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอสังขะพร้อมคุณ นะครับให้เกียรติกับพี่น้องเราชาวตำบลตาตุม ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี นะครับ ท่านเองก็มีภารกิจมากมายทราบข่าวว่าพรุ่งนี้จะเดินทางกลับกลับมากลับบ้านด้วย ก็อยากมาชมมวยด้วยนะครับ ผมก็ห่างเวทีมวยไปนานพี่น้อง หลังจากไปเป็นนายกก็ไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่แต่คนละดอกครับ อ้าวงานนี้ หมดยกสี่ครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ แดงพนมรักน้ำเงินจอมพระยกที่ห้า
หลายหลายหลายค่ายครับทางฝั่งโซนของเทพทางฝั่งพนมดงรักนะครับ
เอาทีมงานของพิงกี้ครับ
กับ แดงพุทธ
พบต่อที่ยินที่ ล็อกบรรยายครับ ทีมงานของพิงกี้ลูกพิชิต
ตัดสินใจให้ถูกนะครับ อย่าตัดสินใจผิด ที่เลี้ยงต้องดูให้เป็นนะครับ กรรมการเราให้ความเป็นธรรมนะครับ นี่แหละดูดูหลายๆช่องปล่อยเป็นอย่างนี้ <laughs> ฝรั่งเขาไม่เต้นนะครับ ฝรั่งเขาใส่เลยนะครับเขาไม่เต้น เอาเอาออกเอาพุทธแก เอ้เอาลูกเอา โอ้ยถ้าผมจัดมวยคนเยอะอย่างนี้ผมจะจัดทุกให้ทุกอาทิตย์เลย ฮะ อ้าว รอสักครู่เดียวครับจะรู้บทสรุปบนผืนผ้าใบ ว่าจะไปที่หัวหรือจะไปที่ก้อยนะครับ
เมืองพอ กับเมืองพลอยู่คนละที่นะครับ
ตัดสินใจให้ถูกนะคิดให้ถูกคิดให้ดีนะ หมดยกสุดท้ายครับรอแป๊บเดียว นี่อยากเห็นมารยาทอย่างนี้นะครับสุดยอดเลย
ขอบคุณทั้งสองทีมงานครับทีมงานของสสภารัฐครับมาตั้งแต่บ่ายสอง
ครับ ครับ
ทีมงานสิงห์เจ้าปัญญาก็มาตั้งแต่บ่ายสองครับต่อยต้นกล้ามวยไทยแล้วก็คู่กลางคืน ผลการแข่งขันครับ
ไปที่
ไป น้ำเงินน้ำเงินครับ ตั้งใจชนะไป เดี๋ยวรอสักครู่ครับท่านรองครับรอสักครู่เดี๋ยวให้นักมวยลงก่อนนะครับ คู่ต่อไป เอาคู่นี้เรียนเชิญไว้เลยครับท่านเสียเตี้ย อภิรักษ์พาไหม